สวัสดีค่ะ ทุกทุกคน วันนี้ก็มาพบกับ OumInSweden แล้วนะคะ ช่อง OumInSweden ค่ะ เอ่อ วันนี้อากาศก็นะคะ อย่างที่เห็น
ทำไรอ่ะ
หิมะตก
ทำไรอ่ะ
นั่งแช่น้ำร้อน นอนแช่น้ำร้อน นั่งแช่น้ำร้อน ชิวๆ อากาศแค่เท่าไหร่ตอนเนี้ย ติดลบสาม
อืม
อืม ก็เลยแบบว่า ชิวๆอ่ะ เนี่ยค่ะ มา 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 มาแช่น้ำ
หนาวไหม
โอ้
หนาวไหม
ไม่หนาว น้ำนี้สี่สิบดีกรีนะคะ
โอเค
ไม่หนาวค่ะ แล้วก็ดื่มชากัน ชิวๆ ในอ่างจากุชชี่
เคลียร์ อืม
อร่อย กับหิมะซึ่งกำลังโปรยปราย ตอนนี้หิมะตกมาเป็นฝนด้วยนะคะ
สบายไหม
สบายเย็น เดี๋ยวพาลงเสร็จแล้วเราก็จะเลื่อนลงแบบนี้ เราก็เลื่อนมาแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ อ่า ที่ ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีออนเซ็นใช่ไหมคะ
อันนี้คืออะไร
สวีเดน
อันนี้คืออะไร
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่างน้ำร้อนไหม <laughs> ไม่รู้อ่ะ เรียกไม่ถูกอ่ะเตง ก็จากุชชี่แหละ จากุชชี่แต่แบบว่าจากุชชี่ร้อนอ่ะ สี่สิบองศาค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะสุขภาพ เรื่องสุขภาพนะคะ เพราะว่าเราอากาศอย่างนี้นะ ติดลบสามเราต้องมาแช่ความร้อนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ร่างกายเราอบอุ่น
สะออนหลายเด้อ
นะ
สะออน
สะออนบ่
แช่นานยัง
โอ้ย จะ จะเป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย
จะ
เกินจะเกินชั่วโมงแล้ว
จะรอดไหมวันเนี้ย
ก็รอดูตอนเย็น กลับไปบ้าน <laughs> กลับไปบ้าน ถ้าเกิดว่าก็เห็นป่ะ ตอนนี้มันมี มันมีสถานการณ์ที่เราใครๆก็รู้ ใช่ไหม ชิวไป อุ้ยหิมะกำลังตกอย่างแห้งเลยพี่น้อง อืม เนี่ยค่ะ เนี่ย เพื่อสุขภาพนะคะ น้ำขิง อืม ขิงแท้ๆ
ชงเองป่ะ
บัว คนอื่นชงให้ น้ำขิงกับน้ำร้อน สี่สิบ องศา
ธรรมดาไปไหม แก้ผ้าให้ดูหน่อย
ก็ ไม่ได้ ถ้าหุ่นดีอะจะทำอยู่ ถ้าหุ่นดีอะ อืม อันเนี้ยแบบว่าถ้ามันเป็นพยูนเข้าใจปะ รู้จักพยูนไหมคะ
พยูน
นี่ก็คือพยูนนะคะ พยูนออกมานอก <laughs> ถ้าเกิดว่าแก้ผ้ามันก็จะไม่โอค่ะ
เกยตื้น
เดี๋ยวเพื่อนๆจะตกใจกันหมด เราจะชิลกันเกินไปไหมเนี่ย หิมะตกเป็นฝนนะคะพี่น้องค่ะ เนี่ยดูดิ หมอกจางๆและควัน ใครกันจนบางทีไม่อาจรู้ <laughs> อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างหมอกหรือควัน นะ มามาแล้ว มาลงอ่างด้วยกัน ฝนตกหิมะตก โอ้ย ยูทูบบ้าแล้วพี่น้องเอ้ย มันไม่
หิวไหม
ไม่ใช่ยูทูบเบอร์แล้วเนี่ย ถ้าเป็นเอ่อคนสวีเดนเนาะ เขาก็เขาจะไม่ได้มานั่งตากอย่างนี้หรอกค่ะ เขาก็จะแบบว่าเป็นบรรยากาศหน้าหนาวๆแบบนี้ แต่ว่ามันจะไม่มีหิมะตกแบบนี้แล้วค่ะ เขาก็จะมานั่งดื่มเบียร์กันนะคะ มันเป็นช่วงนี้มันเป็นอะไรนะ วัฒนธรรมเขาเหมือนกันนะ ประเพณีเนาะ เขาเรียกประเพณีของเขาอะ
อืม
หลายๆบ้านที่เขามีเป็นบ้านนะคะ บ้านเป็นหลังอะ เขาก็จะเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีจางอากุชิร้อนนะคะ แล้วก็ลงมาแช่ แล้วก็ดื่มเบียร์ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะวิ่งบางบางบ้านเขาก็จะมีอะไรนะ ซาวน่าไว้ แล้วเขาก็จะวิ่งเข้าไปซาวน่าหลังจากนี้ค่ะ อีกสักรอบ แต่เราไม่มีซาวน่านะคะ ปีหน้ามีแน่นอน พี่น้อง ปีหน้านะ
บาง บางที่เขาก็ใช้ฟืนฟืนก่อไฟเอา
ใช่ใช่ใช่เขาจะใช้ฟืนก่อไฟ
ต้มน้ำ
เออ เพราะว่าฝรั่งเขาก็ถือว่ามันเป็นชิวๆอะไรเงี้ย อยู่ที่นี่นะเขาใช้ชีวิตปกตินะคะ หิมะจะตกฝนจะตก เขาก็เดินออกกำลังกายกัน เขาไม่ได้ไม่ได้เขาใช้ชีวิตปกติอ่ะ เขาไม่ได้รู้สึกอะไร ว่ามันคือความลำบาก
รู้สึกเหมือนอะไรอ่ะเหมือนกระทะอ่ะ
<laughs> เหมือนกระทะทองแดงเหรอ <laughs> ไม่นะ
ขาด
เรา เราทำบุญมาเยอะอยู่
ขาด
ทำบุญมาเยอะนะตัวเอง
ขาดต้นงิ้วอย่างเดียวตอนเนี้ย
<laughs> เราทำบุญมาเยอะ เราไม่ได้ลงกระทะทองแดง ขอบคุณนะคะทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
เออ
มาดูพยูนเกยตื้นนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้อุ้มด้วยนะคะ กระดิ่งอย่าลืมนะ กระดิ่ง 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 เดี๋ยวเราจะได้ เอ่อทำคลิปต่อๆไป โอ้ย พอดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ